G G sharp minor
นี่
นี่ไง
ใช่ปะ นึกว่าไปลืมไหม
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเพลงนี้ มืออยู่นี่
ครับ ชอบมึงเลยเล่นลอรี่เนี่ย ไปเลย
กันไป
มาแล้ว มาแล้ว อ๋อมาเช็คคีย์เหรอ มาละ มา no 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 featuring มาแล้วเช็คคีย์แล้ว
หัวใจ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังที่สองของพวกเรานะครับอ่าเปิดไม่ได้ตึง iPhone
อย่ามองว่าฉัน อย่ามองว่าฉัน
สวัสดีค่ะ
อย่ามองว่าฉันเป็น สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากให้เธอรักเธอห่วงด้วยความจริงใจ
สวัสดีค่ะ
ดึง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 มีดอลลี่ด้วยมีดอลลี่เล่นด้วยเล่นเหรอฮะ
มีด้วย
ฮะ ฮะครับ
บนร้องบนร้อง
ออฟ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 ได้มาซ้อมวันนี้หรือเปล่าออฟ
เคยดู
ออฟ
โอ้พี่โบ
ออฟได้มาซ้อมวันนี้หรือเปล่า
พี่โบสวยแล้ว
หน้าตาเหมือนข้างในเลย
เออเออ
ใช่ไหม
แต่ว่าทัชสโคนไม่ได้
ไงมันมีปุ่มให้ใช้อยู่
อ๋อ
แต่ใช้ยังไงอะ
คือมันเป็นเป็นทั้งห้องนอนห้อง
เหมือนผู้ลี้ภัยเลยครับ
ถ้าจะซ้อมเต้นก็ดันเตียง
โอ้ ลองเรื่อง
ค่อยๆพูดคำให้คนเข้าใจ เห็นไหมอย่างเช่นคำว่า
When I'm lost เราจะร้อง one two three when I'm lost นี่คือตรงใช่ไหมกับ two three four
When the
when I'm lost in the rain เห็นไหม
in your eyes
ค่อยๆปล่อยมา ตรงนี้ เดี๋ยวปิดอัดก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวฟังเพลงกัน หนึ่งอย่างละก็คือมันจะพูดก็คือมี delay ได้บ้าง ตามประโยคคือเหมือนเวลาเราพูดตามปกติก็จะต้องมีพูดเร็วบ้างช้าบ้างใช่ไหมไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าตรงเสมอไปมันก็กลายเป็นแบบว่าฟังแบบตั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 บ
มันก็จะเป็นแบบคือหัตถาของพี่ภพ
แข็ง ใช่
ปับปับมันคับทุกชัดทุกคำเลยเว้ย
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่บอกว่า improvise หรือ ad lib ใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเอาด้วยเวลากระชั้นชิดเงี้ยแต่ง แต่งเองมันก็จะวุ่นวายไปนะ ลองแกะดูเลย ลองแกะ แกะโดยแบบว่าให้มันชัดๆ นี่เราพูดถึงหัวข้อนะแล้วเดี๋ยวเราพอเราฟังเพลงปุ๊บจะอธิบายหัวข้อพวกนี้อีกทีหนึ่งก็คือแกะสมมุติแบบลูกมา When I'm lost in the rain ร้องมาเลยดิ When I'm lost ฟังนะอีกทีอ่ะฮะ
When I'm lost,
นั่นนึง When
when I'm lost
in the rain
in the rain, in your eyes I know I find the light to light my way.
in the rain way เนี่ยก็ค่อยๆไป
Way, da da da.
way ใช่แล้วเราค่อยๆ สมมติเราได้โน้ตมามันมีโน้ตกี่ตัวตาตาตาใช่ไหมเราก็ค่อยมาเจาะช้าๆ way ตัวไหนมันต้องสะบัด
Way.
ก็คือมาปุ๊บสมมติโน้ตเรามี way
หนูใช้อันนี้เป็นตัวช่วยเอาอะครูแก๊ป
อ่าใช่
หนูหนูไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่คือหนูใช้อันนี้เป็นตัวช่วยเพราะว่า
ตัวเลขใช่ไหม
ใช่มันตัวเลขหนูหนูสามารถกดได้ยังไม่เออ
ใช่ ก็คือเมโลดี้แหละเดี๋ยวพอได้โน้ตมาก็ค่อยๆดูเวเว
น่าจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือ
แล้วเราค่อยๆแป๊บหนึ่งนะพอเราได้มาปุ๊บว่ามันมีโน้ตอะไรบ้างใช่ไหมเราค่อยๆหยิบมาซ้อมทีละอันช้าๆเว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 เข้าใจป่ะมันจะละเอียดขึ้น อ่ะลองดูเดี๋ยวไม่ใช่เราลองดูกันเลย ถ้าไอ้ตรงเนี้ย Find my way ก่อน
Fight like when I'm lost in the rain,
แป๊บนึงนะ ครู ดีมีคอน
in your eyes I know I find the light to light my way.
My way คอร์ดผิด อ้าว When uh, in the rain, in the rain, in your eyes I know.
In your eyes, I know I find the light to light my way when I'm scared.
อ่า So find, so find my way
Way.
ละเอียดขึ้นนะกับ way มันดูเร็ว
อืม
way way อันไหนก็ได้ตามที่เรา
Way.
ตามที่เราชอบ ใช่ไหมมันไม่จำเป็น way หรือ way ก็ได้ถ้านุ้งมีอยากจะทำทีนี้ก็เป็นเป็นการบ้านที่ต้องมาคิดอีกที เกี่ยวเนื่องจากดีเลย์ของประโยคเนี่ย สิ่งที่เราจะช่วย เอามาส่งเสริมในการแบบว่าจะดึงจะ lay back เข้าใจความหมายปะ จะพูดช้าๆที่บอกว่าทำไมบางทีมันดึงจังเลย When I'm lost in the in the rain in your eyes I know I find a light to light my way
รัก หน่วงเหมือนรักแท้หรือแค่เหงาอะคะ
คือเหมือนพูดค่อยๆใช้เออ
คือปึ๊บ
ค่อยๆมา
ค่อยๆมา
ใช่ก็คือ ฟังจากอะไรแต่นี้จะแนะนำให้ฟังกลอง เดี๋ยวเราไปเจาะอีกที ว่าฟังกลองคืออะไร เขียนให้เขียนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ดูเวลาเปิดเพลง แล้วก็ พวกที่แบบ มีสองแล้วก็ให้ไปดูโน้ตพวก หนึ่งคำมีสองโน้ต when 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 หรือว่ามันอาจจะเป็น when I'm ตัวเดียวก็ได้ when I'm lost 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 บางตัวตัวตัว ตัวคำศัพท์บางตัวเนี่ยมันก็จะมีแบบดูเหมือนสองคำบวกกัน when I'm lost มันทำให้ดูเหมือนเรา
When
When I'm lost
When lost,
นี่จะช่วยในเรื่องของการให้มันพูดช้าลง แต่ถ้าเราเลือกเป็นตัวเดียว
when lost,
อ่า สมมุติเราพูดเป็นตัวเดียวใช่ไหม When I'm lost กับ when when I'm lost
when I'm lost.
มันก็จะแยกเป็น when I'm lost lost นี่ใช่ไหม When I'm lost in the rain in the rust
In your arms and I find a light to light my way.
When I'm scared ก็ค่อยไปมา
Losing ground when my world's going crazy, you can turn it all around,
อ่าอันนี้เหมือนกัน all around อะไรอย่างนี้
all around, yeah.
คือจะร้องตัวนี้ปุ๊บค่อยๆมาทีละคำช้าก่อนอ๋อมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง all around อะไรอย่างนี้เปล่า
Mm.
ลองดูดิอ๋อ
Oh, yeah.
อ๋อ
When my world's going, when my world's going crazy, you can turn it all around, yeah.
เออ เนี่ยคิดให้มันช้าลงลูกเอื้อน แล้วมันจะชัด เห็นไหมแต่ถ้าสมมติเราแบบต้องเอื้อนให้มันเร็วๆต่อกัน ไม่จำเป็น เพราะเพลงมันไม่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 มาเร่งเราถูกไหมให้มันชัดก่อนแล้วพอพอเราชินกับประโยคปุ๊บมันสามารถเร็วเร็วได้เองในตัว